ถอนโปรแกรมถอนแอปพลิเคชันบน MacBook ทำยังไง จะยากเหมือนถอนใน Windows ไหม วันนี้ผมจะพามาแนะนำวิธีการถอนโปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ที่อยู่บน MacBook ของเรานะผมโอเค เดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องนี้นำ trick การใช้งานอุปกรณ์ในทีมต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้ก็คลิปวันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับตัว Mac OS หรือว่า MacBook นะครับผมวันนี้ผมจะพามาแนะนำวิธีการถอนโปรแกรมในส่วนของ MacBook เนาะตั้งแต่ได้ MacBook มาเนี่ยก็เริ่มทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ MacBook Mac OS มากขึ้นแล้วนะครับผมจะได้มีความหลากหลายมากขึ้นเนาะโอเค เวลาเราลงโปรแกรมไว้บน Mac เนาะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็แล้วแต่นะผมบางทีเราอาจจะอยากถอน แต่เราไม่รู้ว่ามันถอนยังไง หรือบางคนอาจจะเป็นมือใหม่อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าถอนยังไง ถอนไปแล้วจะออกไหมอย่างนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ Finder ก่อนนะครับผมปกติ Finder เนี่ยจะอยู่แท็บด้านล่างตรงนี้ครับผมนี่แท็บด้านล่างตรงนี้กดมาเลยเป็นรูปไอ้หน้ายิ้มคนนี่แหละนะครับผมก็จะมีหน้าต่างตรงนี้โผล่ขึ้นมานะครับผมเราก็กดขยายไปนะครับผมแล้วก็ไปที่เมนูที่เป็นชื่อที่มีชื่อว่าแอปพลิเคชันนะครับผม เราจะเห็นแอปพลิเคชันทั้งหมดที่เราลงไว้ในนี้นะทุกอันเลย อันไหนไม่จำเป็นก็ถอนออกไปนะผมจะได้มีพื้นที่เครื่องมากยิ่งขึ้นเนาะในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างในการถอนชุดโปรแกรม Office ทั้งชุดเลยเนาะจะเป็น Word Excel PowerPoint นะผมแล้วก็ OneNote ด้วย Oulook ด้วยนะครับผมเรามาเริ่มที่โปรแกรมแรกครับผมวิธีถอนก็คือคลิกนะผมคลิกขวาหรือว่าใช้ 2 นิ้วนะผมสัมผัสที่ทัชแพดก็ได้นะผมแต่ในที่นี้น่าจะต้องปรับเมาส์ให้มันสามารถคลิกขวาได้ก่อนเนาะพอคลิกขวาแล้วปุ๊บกดไปที่ Move Add Track นะผม Move Add Track น่าจะเอา Move Add Track นะผมกดเข้าไปนะครับผมเขาก็จะให้ใส่รหัสนะผมแล้วก็ใส่รหัสเครื่องไปหรือว่าสแกนเป็นลายนิ้วมือก็ได้นะอันนี้ผมก็จะใส่ไปเนาะอันนี้ของผมเป็น MacBook Air M1 นะผมก็จะมีการถอนโปรแกรมที่รวดเร็วนะผมเห็นไหม Excel ถอนออกไปหมดแล้วนะผมต่อไปเหมือนเดิมครับผม อันนี้ตัว OneNote นะผมเราก็ถอนออกเหมือนเดิม ผมจะถอนทั้งหมดกี่โปรแกรมเนี่ยถอนไปแล้ว2อีกตัวหนึ่ง Move Add Track เหมือนเดิม ใส่โปรแกรมมาใส่ password นะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งที่ทำการติดตั้งนะผมชุด Office อีกคลิปหนึ่งก็เลยแบบทำเบิ้ลไปเลย 2 คลิปเลย อีกอันนึงเป็น Word นะครับผม เอาสักประมาณนี้นะครับผมปึ๊บโอเค หายไปเรียบร้อยนะผมแล้วทีนี้โปรแกรมพวกนี้จะหายไปไหนเนาะเขาก็จะไปอยู่ที่นะผมไปอยู่ที่เดี๋ยวย่อลงก่อน จะมาอยู่ที่ตรงนี้ครับผมนี่ถังขยะของเรานะผมลองกดเข้าไปดูจะมีโปรแกรมอยู่ตรงนี้นะผมซึ่งเราจะต้องล้างถังขยะนะผมก็คือคลิกขวาที่ถังขยะ แล้วก็ Empty task นะผมเราก็จะถามว่าจะต้องการ empty ไหมแล้วก็ตอบว่า empty ไปเลยไม่สนใจนะผมก็คือล้างลบทุกอย่างไปเลยนะผมในนี้นะครับผมอ่ะหลักๆการลบโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับในส่วนของ Mac OS หรือว่า MacBook หรือว่า iMac ก็สามารถนำไปใช้ได้นะผมก็หน้าตาเนี่ยอาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างนะผมแต่ว่าหลักการเนี่ยก็จะเข้าไปที่ Finder แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันตรงนี้ แล้วก็มาคลิกขวาแล้วก็ลบไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมี trick อะไรดีๆเกี่ยวกับ Windows หรือ Mac มาฝากกันอีกนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ